ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึง <laughs> ฮัลโหล ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์มาแล้วค่ะ สวัสดีคุณผู้ดูอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะดิฉันร้องเพลงไปเมื่อกี้นี้ก็เพราะว่าอยากจะมีปาฏิหาริย์กับเขาบ้างอะเทวดาเจ้าค่ะประทานพรหน่อยได้ไหม ว่าแต่ถ้าขอพรได้สักสองสามข้อในปี สองพันยี่สิบสาม คุณซุปตาทั้งหลายจะขอพรอะไรกันคะ
ขอพรปีใหม่สองสามข้อ ข้อแรกขอให้ละครนางนาคสะใภ้พระโขนงเรตติ้งดีๆ ปังๆ ดังๆ ทุกคนชอบละครเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งขอให้ตัวหนูเอง มีงานเยอะๆค่ะ อยากรวยค่ะ แล้วก็ข้อสามขอให้ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่ะ ขอพรสองสามข้อ เอาข้อสองเลย
เฮ้ยครับ ผมขอให้พี่ผม ได้เจอกับความรักที่ดี ได้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้ เงินทองไหลมาเทมาครับ พี่ผมคนนี้ครับ พี่เจแปนเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ใช่ใช่เพราะช่วงนี้ทำงานเหนื่อยทำงานหนักก็ขอพรให้พี่เขาแบบเอาชีวิตรอดไปให้ได้ครับผม
ข้อหนึ่งขอให้รวย ข้อสองขอให้รวยมาก ข้อสามขอให้รวยมากๆค่ะ
ขอให้ชีวิตมีสมดุลแล้วกันให้ balance ระหว่างความทุกข์กับความสุขได้ มีเวลามาดูแล้วกันเพราะว่าไม่อยากขอให้มีความสุขเพราะว่าพอดูละครของเราเนี่ยก็จะมีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีเวลามาดูแล้วกันขอให้เลิกงานเร็วเตรียมเปิดช่องที่สาม Workpoint มาดูละครพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอให้มีผลงานปังๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ทำงานกับ Workpoint ไปอีกยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ตั้งใจไว้ค่ะ
สิ่งแรกเลยขอให้ปีนี้สอบติดมหาลัยที่อยากเข้าครับ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขไปกับช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็ขอให้ได้ทำงานกับ Workpoint ไปนานๆนะครับ
ก็สำหรับฮาน่าเองถ้าละคร on ไปแล้วนะคะ ขอให้ละครฮาน่าปังปังปุริเย่นะคะ อยากให้คนดูเยอะๆนะคะ แล้วก็อยากให้เรตติ้งรายการเรตติ้งละครนี้ขึ้นพุ่งสูงปี๊ดๆไปเลยนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะก็ขอ <laughs> ขอให้ทุกคนติดตาม โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนได้พรตามที่ขอเลยค่ะ โอมเพียง เพื่อนๆล่ะคะ ถ้าหากขอพรได้ สองถึงสาม ข้อจะขออะไร วันนี้ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ขอตัวไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ ว่าจะขอพรกับพระจันทร์ดีกว่า โบนัส โบนัส โบนัส
เวลาความสุขเวลา happy เวลา family หนึ่งทุ่มตรง ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธกับละครเวิร์กพอยท์